ประกันสุขภาพจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับประกันสุขภาพของบริษัท AIA นะคะ ในวันที่ 31 มีนาคม 2569 นี้ค่ะ จะปิดการขายประกันสุขภาพทั้งหมด 8 แบบด้วยกันเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นแบบประกันเหมาจ่ายยอดฮิตนะคะ ที่เราเรียกกันว่า AIA Health Happy ค่ะ ซึ่งประกันนะคะก็จะมีหลายยุคหลายสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับประกันสุขภาพค่ะ ถ้าย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะ ก็จะเป็นประกันสุขภาพแบบระบุค่ารักษาค่ะ ก็จะมีวงเงินต่างๆนะคะว่า ค่ายาเท่าไหร่ ค่าหมอเท่าไหร่ ค่าผ่าตัดเท่าไหร่นะคะ และมีดอกจันเล็กๆด้วยนะคะ ในค่าผ่าตัดจะได้เป็นตารางเปอร์เซ็นต์ของแต่ละโรคที่ผ่าตัดค่ะ จะไม่ใช่ว่าทุกการผ่าตัดจะเบิกได้ตามวงเงินที่อยู่ในกรมธรรม์นะคะ ต้องไปดูให้ดีนะคะสำหรับใครที่ถือกรมธรรม์ รุ่นแรกๆนะคะของประกันสุขภาพค่ะ และถัดมาค่ะก็จะเป็นประกันแบบเหมาจ่ายนะคะ ซึ่งตอนนั้นจะชื่อว่า AIA Health Plus Go นะคะ ก็จะเป็นเหมาจ่ายแล้วนะคะ แต่ก็จะมีเงื่อนไขว่าจะได้ครึ่งหนึ่งของแผนต่อครั้งนะคะ ปีหนึ่งก็อยู่ในแผนเหมาจ่าย แล้วก็บางอย่างก็ยังเคลมไม่ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเหมาจ่ายแบบ AIA ชื่อว่า Health Happy ค่ะ แผนนี้เป็นแผนที่สำหรับหญิงๆชอบมากๆ เพราะว่าจะผ่าตัดเล็กก็เคลมได้นะคะ หรือจะรักษาเกี่ยวกับการคีโม หรือยามุ่งเป้าที่เราไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ใครมีไว้ต้องดูไว้ดีๆนะ อย่าให้ประกันขาดเลยนะ ประกันตัวนี้ค่ะ เพราะถัดมาเมื่อหลังจากวันที่ 20 มีนาคม 2568 ก็ยังมีขายประกัน Health Happy อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เขาจะแนบเงื่อนไขเพิ่มเติมมาในเรื่องของ Co-payment ถ้าปีที่เราซื้อปีแรกค่ะ มีการเคลมเกินเงื่อนไขที่เขาบอกไว้ ปีหน้าก็ต้องมีการร่วมจ่าย Co-payment ค่ะ ไม่จ่าย 30% ก็ 50% อันนี้ก็ต้องดูว่าในปีแรกเราเคลมไปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดขอเป็นคลิปถัดไปเนาะ แต่ข้อนี้ดีตรงที่ว่าถ้าปีนี้เราไม่เคลมเลย หรือเคลมยังไม่ถึงเงื่อนไขที่เขาตั้งไว้เงี้ยค่ะ ปีหน้าก็ยังเป็นเหมาจ่ายเหมือนเดิม ยังไม่ต้อง co-pay ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอ่ะปีนี้โหเคลมเยอะมากเลย แล้วปีหน้าก็ต้อง co-pay นะคะ แต่บังเอิญปีหน้าเราแข็งแรงค่ะ เราไม่ป่วยนะคะ ปีถัดไป ก็จะกลับมาเหมาจ่าย 100% เหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเข้าเงื่อนไขโคเพเมื่อไหร่ก็ค่อยเป็นปีถัดไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่แสดงว่าถ้าเราแบบแข็งแรงหรือไม่ได้ป่วยบ่อยมาก ไม่ได้นอนโรงพยาบาลถี่เกินไปขนาดนั้นจนเกินเงื่อนไขที่เขากำหนดน่ะ ก็ไม่มีโคเพก็ไม่ต้องกังวลนะคะ และนี่แหละค่ะต่อจากนี้ไปนะคะ หลังวันที่ 31 มีนาคม 2569 ค่ะ จะเป็นแบบประกันที่เราต้องร่วมจ่ายกับบริษัทตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะ แต่ก็ต้องรอดูแผนค่ะว่าจะเป็นร่วมจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จะไม่มีเหมาจ่ายเหมือนณตอนนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะฝากบอกทุกท่านเลยที่ได้ยินคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีประกันแบบเหมาจ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหมาจ่ายที่มีเงื่อนไขโคเพแนบ เงื่อนไขโคเพปีต่ออายุแนบไว้อะค่ะ ก็ไม่น่ากังวลค่ะ แต่การไม่มีอ่ะน่ากังวลกว่านะคะค่ะ และใครที่เอ๊ะ ประกันที่ฉันมีอยู่มันเพียงพอหรือยังนะคะ อาจจะทักมาให้หญิงช่วยดูแลได้ค่ะ และที่สำคัญฝากอีกนิดนึงนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนอัปเกรดให้มันเป็นเหมาจ่าย ต้องให้แน่ใจนะคะว่าเล่มใหม่ เขาคุ้มครองเราแล้วคุ้มครองเรา 100%แล้วทุกโรค มีระยะเวลารอคอยแล้วเรียบร้อย แล้วค่อยไปยกเลิกเล่มเดิมนะคะ อย่ายกเลิกเล่มเดิมๆเก่าๆที่คุ้มครองเรามาตลอด เพื่อทำเล่มใหม่ค่ะ เพราะเราไม่ทราบค่ะว่าเราจะมีประวัติสุขภาพ หรือมีประวัติอะไรที่บริษัทอาจจะต้องยกเว้นความคุ้มครองโรคที่เกิดขึ้นมาก่อนทำประกันฉบับใหม่นี้หรือเปล่านะคะ อย่าลืมนะให้มีเล่มใหม่ ให้คุ้มครองก่อนให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปจัดการเล่มเก่า แต่ถ้าให้ดีค่ะ ถือทั้งเล่มเก่า ถือทั้งเล่มใหม่ มีหลายเล่มมีหลายแผน มีหลายยุคนะคะ มันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องกังวลเวลาเจ็บป่วยค่ะ